โลกจับตานะคะ ในวันพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีปูตินนะคะ ก็จะได้มาพบกันค่ะ โดยปูตินเองนะคะ ก็กำลังจะออกเดินทางมาที่จีนนะคะ เพื่อที่จะมาร่วมประชุมเส้นทางสายไหมหรือว่า BRI ครบรอบ 10 ปี ในวันที่ 17-18 นี้แล้วล่ะค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ ก่อนที่ปูตินจะมาค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อทางการของจีนนะคะ CCTV ค่ะ สัมภาษณ์ถึงการที่เขาจะมาร่วมประชุม 10 ปี BRI เนี่ยนะคะ ปูตินเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ออกทีวีเอาไว้นะคะ เขาก็บอกว่าโครงการเส้นทางสายไหมของจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่จีนเนี่ยจะนำพาเศรษฐกิจโลกนะคะ แล้วจีนเองเนี่ยก็มีมิตรไมตรีที่ดี มีจิตใจที่ดีนะคะ ในการที่จะนำพาค้าขาย แล้วก็สานสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ สร้างสันติด้วยการค้าเนี่ยแหละค่ะ ก็จีนเองก็ไม่เคยที่จะบังคับใครนะคะ แล้วทุกอย่างก็ยอมรับออกมาแล้วค่ะว่าสิ่งที่ตะวันตกบอกนะคะว่า ทำให้ก่อหนี้เนี่ยก็เป็นอันรู้กันนะคะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับโครงการนี้ แต่ว่าเป็นผู้บริหารของแต่ละประเทศนะคะ ผู้นำของแต่ละประเทศค่ะ ที่จะนำไปบริหารจัดการอย่างไรนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับจีนแต่อย่างใดเลยละค่ะ ปูตินเองนะคะก็กำลังจะมาเยือนจีนค่ะ พบกับสีจิ้นผิงนะคะ ในเวลานี้ที่โลกต้องการมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆของโลกในเวลานี้ที่ทุกคนทราบกันดีค่ะ แล้วปูตินเองก็ยังพูดถึง BRICS ด้วยนะคะ ว่าเป็นกลุ่มของสมาชิกกลุ่มใหม่ขั้วโลกใหม่นะคะ ที่จะเน้นถึงความหลากหลาย แล้วก็ไม่ผูกขาดค่ะ แล้วก็จะเน้นถึงความหลายขั้วนะคะ แล้วก็ BRI ค่ะ ก็มีกว่า 150 ประเทศแล้วนะคะ ที่จะเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ จีนเองก็บอกแล้วนะคะ ว่าจีนเป็นคนสร้างค่ะ แต่ว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ โครงการเส้นทางสายไหมเนี่ยเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ระดับโลกไม่ได้อยู่ที่โลกเชื่อมเอเชียตะวันออกกลางไปยุโรป แต่ว่าจะหันหัวขึ้นถึงอวกาศด้วยนะคะสำหรับสถานีอวกาศเทียนกงของจีนเนี่ยแหละค่ะ แน่นอนนะคะมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะคะ ต้องมีทั้งเทคโนโลยี มีความรู้ มีโครงสร้างพื้นฐานนะคะ แล้วก็เม็ดเงินมากๆทีเดียวค่ะ ที่จะสามารถทำโครงการระดับโลกนี้ได้นะคะ หลายๆฝ่ายก็พยายามที่จะสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะมาแข่งขันกับจีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม G7 แล้วก็ล่าสุดสหรัฐเองก็ทำ IMEC ขึ้นมานะคะ ให้ซาอุดิอาระเบียเป็นหัวแรงเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าพับเก็บไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งจีนเองก็มองว่าตัว IMEC ของไบเดนเนี่ยมีแต่ปกนะคะ แผนงานยังไม่มีเลยค่ะ อย่าว่าถึงงบประมาณเลยนะคะ เพราะว่าสภาสหรัฐล่าสุดเนี่ยผู้นำเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีชื่อของจอร์แดนขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็ความไม่แน่นอนในสภาสหรัฐก็ยังมีสูงค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของเดโมแครตกับรีพับลิกันในเวลานี้นะคะ แน่นอนค่ะ BRI เนี่ยก็จะมาช่วยกู้โลกในเวลานี้ล่ะค่ะ เป็นความร่วมมือระดับโลกนะคะ ปูตินเองก็ยอมรับในความสามารถของจีนค่ะ และจีนเองก็เป็นคนที่คิดบวกนะคะ แล้วก็ต้องการความสงบสุข ต้องการสันติภาพค่ะ เริ่มมา 10 ปีนะคะสำหรับเส้นทางสายไหมเนี่ยมูลค่าการค้าก็มากถึง 19.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวละค่ะ ก็เดี๋ยววันจริงมาตามกันต่อนะคะ ว่าการประชุมครั้งนี้จะมีอะไรบ้าง แต่ว่าโลกต้องการสิ่งนี้ โลกในเวลานี้ต้องการสีกับปูตินมากๆเลยทีเดียวละค่ะ แล้วก็ต้องการเครื่องมือที่มีชื่อว่าเส้นทางสายไหมนี้ด้วยละค่ะ